สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามรัฐบาลปู่ขุนอยู่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลมือนี่กะ เดินดีอยู่ดอกของปู่ขุนแต่ว่าหัก มีหลายสุดหลายนั่นกะ มีเขา วิ่งเขาแตกมีแตกมี มีแตกมีเขาวิ่งลูด เขาวิ่งลูดบนรางตัวเดียวนี่วิ่งเก่งขั้น ขันเขาลูดนี่คือมาตรฐานเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งมายืนยัน ก่อนสิไปต้องงวดเนาะพี่น้องเนาะคือว่ามี มีชุด ชุดเขา ว่านั่นกับเขาแต่ว่าเขาบ่เต็มปัน ปันชุดนี้นะหน้าพี่น้องเนาะ ปันสามใบนี่ สามชุดนี้คือ รัฐบาลชุดต้องงวดพี่น้อง นี่ปู่ขุนให้เลขเบิ่นมาแต่ว่าปู่ให้วิ่ง สี่กับเก้า เด่นเก้าร่องสี่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ลูดเก้า ลูดสี่แต่ว่าเด่นเก้า เก้าเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งยืนยันก่อนสิเบิ่ง ต่องวดนะนะพี่น้องเอาให้พี่น้องยืนยันเบิ่งว่า เด็กของปู่ขุนนี่เขามาอยู่ว่าแม่นบ่เขา แต่ว่าเขาลูดพี่น้อง ปู่ขุนไปจับตัว จับเลขเป๋าเลขเบิ้ลซะเนาะพี่น้องเนาะ ให้ตัวกลมกับเก้าสี่ เป็นเก้าหนึ่งซะพี่น้องเนาะ กับเก้าเจ็ด พี่น้องจับรูดกะ ได้หมดแล้วพี่น้องเก้าขันรูดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอามายืนยัน ให้พี่น้องเบิ้ง ให้พี่น้องเห็น เขาเก้าเต็มเต็มพี่น้อง รูดเก้าเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะได้ทั้งบนทั้งล่าง ของ วันที่หนึ่งธันวาคม ต่อไปก็สิเป็นของวันที่สิบหกนี่สิต้องงวดเลยพี่น้อง อดใจบ่ได้พี่น้องเอาไว้โดนบ่ได้ลูกเลขต้องงวดนี่เดี๋ยวหมู่สิลงไปก่อน หมู่สิว่าน้ำก้นเพิ่นนั่นไหม ปล่อยต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยต่อให้เห็นเลย อันนี้เอามายืนยัน ต้องงวดที่แล้ว วิ่งได้เก้าพี่น้อง เก้าได้ทั้งบนทั้งล่างรูด อันนี้ก็ อันที่สองก็เก่งๆก็คือ ล็อกเงินล้านเดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้องบ่ท่าน บ่ท่านคำนวณ เอาไปต่องวดก่อนมันสิเข้ามานำกันบ่ ล็อกเงินล้านนี่ก็ วิ่งสี่วิ่งเก้าล่ะบน กลมก็กลมสี่ร่องเก้า ก็รูดสี่รูดเก้าก็ได้เก้าก็เขาบนคือเก้าเนาะพี่น้องเนาะเก้าเก็ดมันว่า เอามายืนยัน ล่างก็ วิ่งเก้าวิ่งสี่รูดเก้า เด่นเก้า ก็ได้เก้าหนึ่งแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเข่าแต่รูดพี่น้อง นี่ก็ยืนยันได้ ของรัฐบาลสุด ล็อกเงินล้านพี่น้องนี่เอามาเบิ่งเนาะเอามายืนยัน ให้พี่น้องเห็น คักๆสัดๆพี่น้องเนาะ เห็นชัดๆเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเบิ่ง ตองวด วันนี้ก็มาเบิ่งของหลานชายของหลานชายนี่ก็มาดี งวดที่แล้วงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกกะ อิสราเอลก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าหังสลับกัน งวดนี้ได้ตรงๆพี่น้อง เนี่ยอยู่ล่างนี่เก้าหนึ่งนี่ เป็นตัวสำรองเขาเป็นตัวบกกลมเขา ตัวร่องเป็นตัวร่องตัวกันของเขาเนาะ วิ่งเขาก็ให้วิ่งหนึ่งกับสาม เขาเด่นสามร่องหนึ่ง แต่ว่าจับคู่นี่เขาให้มานี่ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสามสามศูนย์สามสี่ห้าสามเดี๋ยวนี้เขาให้มาหลาย แต่ว่าเขาให้ ให้เป็นตัวร่องเก้าหนึ่งแตกตรงๆพี่น้องของเขาแตกเนาะ ก็เลยสิติดตามให้คือเก่าแล้วพี่น้องเอามายืนยันเพราะว่าปู่สิปล่อยตองวดของปู่แล้ว ให้พี่น้องเบิ่งของปู่ตองวดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้ออย่า ทิ้งอย่าปากันเสียแซ่คือเก่านั่นล่ะ ของปู่ขุน ของตาขุนพารวยนี่ล่ะ คือปู่หาแปดปู่สมหวังกับผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง ปู่ขุนกับแมนปู่สมหวังกับแมนปู่หาแปดกับแมนปู่หนึ่งศูนย์กับแมน ปู่ขุนผู้เดียวนี่ล่ะเอ้ามาเบิ่งพี่น้องต้องงวด เอาเลขเคียงกันเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงกันเด้อ ต้องเลขเคียงก่อน อย่าลืมปล่อยไว้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องให้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง เลขเคียงเลขตั้งหลักบนรางเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยเลขเคียงไปให้พี่น้องจับเอานำ เห็นบ่เลขเคียงปูเขาหมด ทั้งสามตัวสองตัว ยืนยันไปได้อยู่แม่นบ่ เห็นเต็มๆอยู่เนาะเลขเคียง เลขเคียงเลขหลัก เขาหมด เลขเคียงเลขตั้งหลักเขาหมด บนล่างเลขเคียง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดโตคือเก่าแล้วพี่น้องเจ็ดโตเจ็ดเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดตัว มันผัด จับคู่กับมันวิ่นกับเขานะพี่น้องเนาะ วิ่นได้สามตัวตรงๆเด้อของปูเด้อ อย่าเริ่มวิ่นเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งยันหลังก็ได้ว่าวิ่นปูเขาว่าเขา หลุดกับเขาทั้งบนทั้งหลังเลยเก่า ตัวเด่น อันนี้ก็ เลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้เต็มเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูดให้ได้ เลขวิ่ง ว่าฟ้าวก็ได้ดอก ก็สิฟ้าวปล่อยยันผู้อื่นปล่อยไปก่อนสิว่าตามคนกลเพิ่น นำเก่งนำทางเก่งของเพิ่นน่ะนะ ปูก็มี ของปูคือกัน เกิดมันไปตรงกันกับที่ว่านำกลเพิ่นเนาะ เลขวิ่ง หนึ่ง หก หกได้พี่น้องนี่เด้อ หนึ่งหกเจ็ด ให้สามตัวคนเด้เที่ยวนี้ หนึ่งหกเจ็ด จับให้สามตัวเลยพี่น้องเด้อ รูดเลยนี่ จับใส่กันเลยก็ได้มันสามตัวนี่เป็นชุดเก่งเลยก็ได้พี่น้อง สามตัวนี่เป็นชุดเก่งเลย หนึ่งหกเจ็ดนี่ บ่ให้สองตัวแล้ว เลขวิ่งให้เก่งๆไปเลยสามตัวไปเลย หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดพี่น้อง หนึ่งหกเจ็ด เด่นเจ็ดพี่น้อง สามตัวเด่นเจ็ด แต่ว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันเด้พี่น้องเด้อสิจับออกมาให้เบิ่งเด้อ จับคู่ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหก หกเจ็ด หกเจ็ด แปดหนึ่ง หกคู่คัดสรรมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ หกคู่ วันนี้ก็ สามตัวพี่น้อง จัดกันพี่น้องลืมเอา เข้าไปเลย สามตัว สามตัว สามตัวอาจจะเป็นหกประตูก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดมันมีว่าล่ะพี่น้องเลขสามตัวของปูค่อยพลาดที่สามตัวหันมา คือมาตรฐานเลย เจ็ด หนึ่ง หก เอาสามตัววิ่งนี่แหละพี่น้องหารกันเข้าไปเลย จัดเข้าไปเลย หกหนึ่งเจ็ด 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 มานี้ก็ หกหนึ่งเจ็ดมันยังหกหนึ่งบอกหกหนึ่งบอกพี่น้อง หกหนึ่งเจ็ด มานี่อีก เจ็ด หกหนึ่ง ให้พี่น้อง จัดงามๆเลยพี่น้อง จัดดีๆ หนึ่ง หก หนึ่งหกเจ็ดนี่มันเขียนแล้วตัวนี้หนึ่งหกเจ็ดเขียนแล้ว ตัวนี้เขียนแล้วพี่น้อง หกเจ็ดหนึ่งมานี่ หก เจ็ด หนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก หนึ่ง เจ็ดหก จักคู่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ครบแล้วพี่น้อง หมุนได้เลยเด้อพี่น้องเด้อหกคู่นี่เก่งเลย คือจับสามตัวให้นั่นล่ะ เป็นตัวเก่งเด้นั่น สามตัวหมุนเลย แต่ว่าเด่นเจ็ดพี่น้อง เด่นเจ็ดหนึ่งกับหกก็ล่อง จับคู่ให้แล้วเนาะ จับคู่ให้แล้ว เด่นให้แล้วทุกตัวแล้ว หกประตูก็จับหมุนให้แล้วพี่น้องเพื่อผู้หมุนบ่เป็น จัดตามนี้แล้วพี่น้องเด้อ ตามที่ผู้เขียนให้นี่ล่ะเลข สามตัวหกหกประตูนี่ล่ะ จัดเลย เต็งตัวว่ากันไป ว่ามันเต็งตัวแล้วตอนนี้ว่าต้องตัวแล้วมันกลับหมดแล้วหาลอตเตอรี่พี่น้องเบิ่งลอตเตอรี่ชุดนี้ให้ได้ อย่าพลาด ลอตเตอรี่ชุดนี้ บัดนี้ก็สิ กลมเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลขวันที่สิบหกธันวาได้พี่น้องเด้อตองวด ปู่ขุนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งท้ายปีเก่าแล้วพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์หนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เลขรูดสามตัวรูดเลยรูดใส่กันเลยพี่น้องเป็นตัวเก่งเลย หนึ่งหกเจ็ด เด่นเจ็ด หมุนหกประตูไปเลยพี่น้อง จับคู่มาแยกแยกออกมาจับคู่ ศูนย์หนึ่ง เป็นตัวรอง หนึ่งสี่กับตัวรอง หนึ่งห้ากับตัวรอง หนึ่งหกตัวกลม หกเจ็ดกับตัวกลม แปดหนึ่งตัวรอง สามตัวนี่ทอกันหมด แล้วมันจะใส่เขียนมาใจเนาะพี่น้องเอ้ย เอาตัดสินใจกะ ตัวเด่นนี่เอาสามตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด่นหมดแล้วล่ะพี่น้อง สามตัวนี้เด่นเข้ากันมับเลยพี่น้องไผสิว่าจังไดกะยา ผู้ให้เด่นสามตัวไปเลย เป็นครู สามตัวล้านเลยพี่น้องสามตัวมาล้านเลย เอาจังสี่โลดนะ สามตัวกันหนึ่งหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก เข้าสูตรเต็มๆเลยพี่น้องเด้อเต็มสูตรเต็มสูตรจัดให้เต็มพี่น้อง จัดหนักพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ผู้เขามาใหม่ก็ เอาไปจัดเอาไปหามา มักคู่ได้ก็จัดคัดคู่ได้ก็ผ่านไปให้มาหกคู่ต่องวด ของปู่ขุนจัดต่อเลย เดี๋ยวผู้อื่นสิว่านำเขาเจ้าเอาของปูนี่ไปก่อนสุดต่อไปครับ สูตรต่อไปจังเบิ่งกันอันนี้สูตรต่องวด ต่องวดฟันต่อเลยพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนเด้อสุขสุขมันมันเฮงเฮงเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเงิน ไหลน่องท่องไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้คุณพระนำรักษาคุณ เทวดานำคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนให้อยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคน พบกันใหม่รอบต่อไปสวัสดี